เช้าหรือยังเนี่ย ยังไม่เช้าเลย ยายแก่ทำอะไรเสียงดังโครมครามเดี๋ยวนะ เมื่อวานเราออกจากท่อไปแล้วดิใช่สิเราออกจากท่อไปแล้ว แล้วเราก็ถูกลากตัวกลับมาอีกใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร จ้าก็ไม่เป็นไรแต่ก็ไม่ได้เฮลี่มาขนาดนี้ปะก็ไม่ได้เฮลี่มาขนาดนี้ปะถึงมันจะไม่เป็นไรก็เถอะนะยายแก่ โอ้ โกรธผมเหรอเมื่อวานผมออกทางท่อได้อะโกรธผมเลยเหรอ โอเคแหละ ก็ได้นะผมจะวันนี้ผมขอยืมรถหน่อยนะผมจะกลับบ้านไปหายายตัวจริงของผมอะนะผมขอยืมรถหน่อยโอ้โหสงสัยโกรธจริงว่ะวันนี้โกรธจริงว่ะ โอ้โหบอกจะกลับไปหายายตัวจริงก็เกมไม่ใช่ยายตัวจริงฉันนะจะเอาอะไรกับฉันนะ จะถามเลยสิ แล้วเมื่อแกไม่ใช่ยายตัวจริงของฉันแกจะเอาอะไรกับฉัน โกรธงั้นเหรอ ฉันขอยืมรถหน่อยนะวันเดียวเองยายแกเดี๋ยวรีบเอากลับมาคืนเดี๋ยวยายบ้านนู้นก็ไล่มาบ้านนี้แล้วล่ะ <laughs> มีของไหมต้องดูดีๆ ทางตันซะด้วยตู ชอบเหลือเกินนี่ เข้าทางตันเนี่ย ฟ้าไปดีรออะไรเล่าไปสิวันนี้ยืมรถหน่อยนะเมื่อวานได้ของแบบกับจากรถเยอะมากเอาจริงๆแล้ววันนี้ไม่ใช่ไม่มีของโอ้ไม่มีเลยจริงๆเมื่อวานเจอแบตเตอรี่โอ้เจอคาคี เจอแบตเตอรี่ในนี้ด้วยแต่วันนี้ไม่เจอเลย งั้นก็ขอบคุณ ไป ไอ้แก่จ๋าอย่ารีบมานะ ไม่มี รีโมทคอนโทรลตรงนี้ก็ไม่มี ไม่มีอะไรเลยของจากรถโอ้มีแค่ car key อันเดียว ตูถือว่าดวงไม่ดีมากเลยเนี่ยเอาเนื้อไอโบมีเนื้อไอโบก็ได้วะ ถือว่ามาไม่ดีนะรอบนี้เพราะของน้อยมากเมื่อวานเจอของจากแบบ ถ้าออกทางรถก่อนก็ดีละปามี่ แต่ไม่เป็นไรวันนี้เราต้องใช้รถไงเมื่อวานไม่จำเป็นไงเมื่อวานออกทางท่อก็ดีละ ช่างดิ ถึงแกจะเอาของไปซุกชั้น หนาแน่นสักแค่ไหนมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันหรอกวะยายแก ซุกไปก็เท่านั้นแหละจะบอกให้ เอาละ มาอย่างวะ ป้องปอง มัตเตอร์คีครีมตัดจ้า ของออกข้างหน้ากับของออกทางท่อทำยังกับรู้ว่าตูจะมาออก ทางรถ ต้องเติมน้ำมันด้วย เครื่องยนต์ โอเคนะยายแก่ ฉันไม่อยากทำอะไรให้มันอึกระทึกคึกโครมนักหรอกนะ แต่ยายก็ช่วยใจเย็นๆหน่อยนะ จ๊ะ เราต้องเอาเนื้อไอโบไป วู้ ยายแกนี่ครับรอผมก่อนนะครับ ผมขอเล่นกับยายคนนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะรีบไปให้ไวที่สุดเลยครับ ยายแก่คนนี้เขาเร้าหรือผมเหลือเกินอะ แล้วแกหายไปไหนวะเมื่อกี้ยังเห็นเดินตามกันอยู่เลย ยายคนนี้เขาไม่ได้เหมือนยายเราด้วยยังไม่เหมือนยายแกรนนี่ต้นฉบับนะเอาจริงๆเพราะว่ายายคนนี้ไปตามเสียงก็จริงแต่จะไปจุดหนึ่งก่อน จุดหนึ่งที่เราเล่นเสียงก่อน จ้ะ เทป อยู่ตรงนี้ ไอ้โบ ไอ้โบเอาเนื้อมาให้เลยเว้ย กินเนื้อไอ้โบเร็ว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  ไอ้โบไปกินเนื้อ วู้ เรียบร้อย เปิดสิ ของหายากมากเลยว่ะ เฮ้ยทำไมรอบนี้ไม่เจออะไรเลยอะ What ไม่เจอเลยที่ต้องใช้เลยอะ ตัววัดดูดีแล้วนะ อะไรวะเมื่อวานเจอนู่นเจอนี่วันนี้ไม่เจออะไรเลย โอ้ชิปคิดว่ามุดรูมาจะเจอ อุ้ยไขควงอยู่นี่ สวย อย่างน้อยไขควงก็อยู่ในถังแล้ววะ โอ้ยถังน้ำมัน ว้าว ว้าว แกอยู่ไหนวะ อุ้ยตกใจ อู้หลอนไปเอง โอเคโบฉันมาแล้วฉันให้เนื้อแกนะเว้ยโอ้โห โอ้โหไอ้นี่ ไม่จำเป็นเลยอันเนี้ยบอกเลยเนี่ยวาวเนี่ย โคตรไม่จำเป็นเลยนี่ที่จำเป็นเครื่องยนต์ ชนิดพกพา ใหญ่มาวะใหญ่มาวะ ออกทางนี้ก่อน ไขควงต้องใช้อีกนะ ใส่เครื่องยนต์ด่วนจี โอเค ยังไม่เจอแก โอ้โหขนลุกไอ้ปามี่อย่างเงียบดิปากเป็นไรปากแข็งเหรอปากแข็งเหรอ ทำเพลงกบเกลื่อนความเงียบงัน เดี๋ยวถ้าได้ลูกซองครบแล้วนะแกจะรู้สึกฉันบอกเลยนะว่าแกจะรู้สึก ถามจริงทำเสียงแบบนี้แกตามเสียงไหมก็ไม่นะจะไปจุดหนึ่งยันจุดหนึ่งก่อนนะฮะบอกเลยไม่เหมือนกันนะเตือนนะจ๊ะเผื่อใครคิดจะเข้ามาบ้านหลังนี้น่ะ เตือนแล้วนะจ๊ะ รีโมทคอนโทรล ผมรู้คุณก็ใช้ ไปแล้วเว้ย ดูไปอยู่แล้วเว้ย โอเค <laughs> ก่อนไปฝากไว้ก่อนเราเจอถังน้ำมันแล้วหนึ่งโอเคไปเองดูไปเองไม่ต้องรอใคร ดูไปเองเลย ของน่าจะอยู่ข้างล่างเยอะคิดว่านะเพราะว่าข้างบนไม่มีเลย ไม่มี <laughs> วู้ ฟิวโอ้โหสวยงาม คิมตัดจะเป็นว่าวะไม่จำเป็นเนาะเราไม่ได้ออกข้างหน้า ฟิว ตัวว่าแล้วไง เสียงจากไหน ตัวหาไม่ถูกว่ามันจะมาหน้าหรือหลังไงประเด็นอะ ค้อน โอ้ my god ช่างมันเอาไว้ตรงนั้นก่อน <laughs> ดูก็ไม่รู้ยังไงเอาไว้ตรงนั้นก่อน น่าจะอยู่ข้างล่างหมดเลยของอะ ประเด็นคือขาดล้อยางด้วยนะ โอ้โหขาดล้อยางก็ผมมาหาล้อยางผมผิดตรงไหนล่ะอ๋อผมผิดตรงไหนล่ะผมมาหาล้อยางเฉยๆอะ แตงโมแตงโมแตงโมอยู่นี่ไงจ๊ะแตงโมอยู่นี่ไงจ๊ะ เอาห้องนี้ รูนี้ถูกเข้ามายังเข้ามาเลยดิ เอาไปเลยถ้าอยากกินแตงโมนักอะ เฮ้ยถังน้ำมันโอ้ทำไมของมาอยู่ข้างล่างหมดเลยวะ นี่ก็ลำบากคนถือดิดูไม่ได้ถือของได้ดี 2-3 ชิ้น 2-3 ชิ้นนะเว้ยไม่ใช่เดอะทวินนะเฮ้ย โอ้โห ไล่ตูเป็นบ้าหอบฟางเลยอะเกินไปทุกคนอ้าวเฮ้ย อ้าว บักจ๋า <laughs> เมื่อกี้ติดลมเฉย เดี๋ยวนะเราต้องเอาฟิวค้อน โอ้โอ้โอ้เกือบโดนทุกเกือบโดน <laughs> ระยะเผาขน บาดแตงโมใส่หน้าซะดิเอาไหม เป็นไงอ่ะ เนี่ยมันลำบากตอนเคลื่อนย้ายอ่ะมันไม่ใช่เลยหรอก แล้วตูต้องมาเคลื่อนดีละอันแล้วมันอยู่ข้างล่าง4 ชิ้นเลยอ่ะ โอ้โห เหลือจะเชื่อ ของอยู่ข้างล่าง4 ชิ้นน่ะ ตูต้องวางตรงนี้ เนี่ยตูต้องเคลื่อน <laughs> เนี่ยทุกคนเอาจริงๆก็ต้องเคลื่อนอย่างเงี้ยไม่ตัดนะ ตัดมันก็ดูไม่ลำบากลำบนพอดิ ตัวยายแกนนี่มาแน่เลยตรงเนี้ย ตูบอกแล้วว่ามาแน่นอนตูบอกแล้ว ตูบอกแล้วว่ามาแน่นอนเห็นไหม การันตีเรื่องดักบอกเลย ยายคนนี้ น้ำมัน2 ถังอยู่นี่หมดเลย ไปวะ ค้อน ไปเว้ย <laughs> โดนตุหลอกแล้วไงโดนตุหลอกแล้วไงฉลาดนักเหรอ <laughs> โธ่ ถ้ามันจะเป็นดัก ฝันไปเถอะว่าแกจะจับฉันได้อะ ได้แค่ทีแรกเท่านั้นเหรอเว้ยความฝันน่ะอะไรวะเนี่ย โอ้ padlock key ทำเพื่ออะไร padlock key ทุกคนไม่ต้องการเลยเอาจริงๆ padlock key เนี่ย ชาแวบ หัวเทียนอะไรก็ดี ระหว่างค้อนกับหัวเทียน ค้อนแล้วกัน เงียบพอไหมล่ะ เงียบพอไหมล่ะ ก็มันจะเป็นต้องเงียบปะล่ะตัวเห็นเทปอยู่แวบๆแถวเนี้ย ตัวเทปอยู่แถวเนี้ยแหละ เอา ผมเจอของนะผมเจอของนะ อย่าห้าวกับผมนะเดี๋ยวจำก่อนเทปอยู่ไหนเอาจริงๆบางทีเราหาอะไรเยอะๆเราก็ลืมได้นะ มันก็มีการลืมกันได้อะเทปอยู่ไหนวะ จำได้ว่าอยู่แถวนี้แหละ ฟิว ผมขอตามหาเทปก่อน นี่ไงเทป ซ้ายขวา จ้า ตูก็หาอยู่ว่าซ้ายหรือขวา ไปเว้ย อุ้ยเอาเกือบตก ไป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  วู้ เป็นไงความไวเป็นเรื่องของปีศาจขอโทษด้วย ขอโทษด้วยยายผมสอนมาว่ะ ยายผมสอนมาดีโอ้โหมีบล็อกอยู่ข้างบนโอ้เทปตัวทำไมอะ เทปตู้จะเอาไปทำเพื่ออะไรวะ ตูไม่ได้ออกข้างหน้า ล้อยางอยู่ข้างบน โอ้ my god วันนี้ผมยังไม่ได้สอยยายเลยนะ Entity 666 นะ แกนะแกมีความแปลงร่างใช่ไหม ความสามารถแกคือแปลงร่างได้ใช่ไหมแปลงร่างเป็นยายฉันใช่ไหม คิดว่าฉันจะ ยอมรับในตัวแกที่แกเป็นยายของฉันเนี่ยเหรอไม่มีทาง ยายฉันเหนือกว่าแกเยอะ นะจ๊ะกุญแจรถมีแล้วเครื่องยนต์มีแล้วฟิวมีแล้วขาดแบตเตอรี่ มันต้องอยู่ที่ไหนแน่นอน ซ่อมรถก่อน ปั๊บเข้าให้ เรียบร้อย ฟิวอยู่ข้างล่าง อ้าว ฟิวอยู่นี่ ผมแกล้งเล่นนะผมแกล้งเล่นนะ คันแบตเตอรี่อ่ะ คันแบตเตอรี่ออกได้เลยนะเนี่ย ฟิวโอเคฟิวใส่ตรงไหนไปวะ เมื่อกี้ฟิวใส่ตรงไหนอะ มองไม่เห็นเลย <laughs> ช่างมันเถอะ กุญแจรถมีแล้วถังน้ำมัน ถังน้ำมันอีก2ถัง เอามา โอ้ ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย แล้วตูไม่เจอแบตเตอรี่อ่ะ เติมนี่ก่อน จะมาปะวะ <laughs> ดูเสียวเหมือนกันนะเนี่ย จังหวะเติมเนี่ยแหละเสียงดังดี เรียบร้อย หมดเว้ย แบตเตอรี่อยู่ไหนวะ ข้างล่างไม่มีแน่นอนหาชัวร์ละ มันก็เหลือแต่ข้างบน แกเห็นตรงไหนวะ ยาย ยายอย่านะยายอย่านะ ยายอย่านะ อย่าให้ผมเอาจริงนะ นี่ไงแบตเตอรี่ มาดิ มาดิทำไม <laughs> ทำไมล่ะแล้วจะทำไมล่ะแล้วจะทำไมล่ะเฮ้อผมต้องกลัวยายมันล่ะ เรียบร้อยแบตเตอรี่พร้อมขาดถังน้ำมันอีกหนึ่ง ก็ออกแล้วนะยายนะ วู้ยืมรถก่อน วันเดียว วันเดียวจริงๆจะขับมาคืน ไปเว้ยไปเว้ย วู้ เติมให้เต็มเติมให้เต็มเติมให้พอเอาละ เต็มถังเรียบร้อย เอาถังไปด้วยเผื่อแวะปั๊มระหว่างทาง จ้ายายจ๋า ผมจะไปแล้วนะ ไปก็ได้ไปทางนี้ก็ได้นะ ยายครับไม่ต้องล่าผมขนาดนั้นหรอก มาตามเสียงไปดิ โอเค เรียบร้อย เจอกัน ชาติหน้าตอนบ่ายๆนะยาย <laughs> อ้าว ทำไมไม่ได้อ่ะ อ้าว ชิปละปิดประตูก่อน อ๋อลืมเปิดไอ้นี่มอเตอร์ โอ้ยมอเตอร์มันต้องเปิดด้วยนะเนี่ย เป็นไงอะ ดังพอไหมยาย ไปละวู้ฮู้ ดังพอไหมยายบุญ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 โอ้ย ตกใจหมดอันนี้ cutscene ใหม่ด้วยเนี่ยตัวไม่เคยเห็นตกใจหมด